สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Marvel Snap หรือไม่อยากเติมเองในราคาแพง ผมขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้านะครับ เติมเกมราคาถูกปลอดภัยต่อ ไอ ดี รับประกันทุกแพ็คไม่มี refund แน่นอนครับ แถมถูกกว่าเติมเองอีกด้วยนะ
ก็สวัสดีชาว Marvel Snap ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอเสนอ deck pool สี่เอ้ย pool สามนี่หว่าอ่ะ deck pool สามนะครับ ที่น่าจะคิดว่าเล่นสนุกนะอ่ะก็จะเป็นชื่อ deck ว่า Big Pool นั่นเองครับ Big Pool ก็คือ Deadpool ตัวใหญ่นั่นแหละครับอ่ะตีความหมายอย่างนี้นะกันอ่ะตัวแรก ตัวแรกก็มีบาสนะครับบาสเนี่ยจะทำให้การ์ดของเรานั้นมีพลังต่อสู้เท่ากับสามนั่นเองซึ่งสอดคล้องกับ deck ของเรานั่นเองครับ Deadpool ก็ถ้าได้บาสใน turn แรกก็ Deadpool ก็จะมีพลังสามเลยนะ แล้วก็ turn ถัดมาก็เอา Deadpool ลงนะครับ แล้วก็เล่นบีชก็ได้ทำให้ Deadpool เนี่ยมีค่าพลัง Energy ศูนย์นะครับ แล้วก็ที่เหลือเราก็จะใช้พวก Carnage Venom Killmonger Deadlock นะครับในการทำลายซึ่งเอ่อซึ่งทำให้พลังของ Deadpool เนี่ยพุ่งพรานได้เลยนะครับอ่ะโอเคยังมีตัว Nova ช่วยเพิ่มพลังอีกนะ ต่อมาครับ เราก็จะมีพวกตัวเพิ่มพลังอย่างเช่น Force นั่นเองอ่ะมี Wolverine อ่ามี Killmonger นะครับในการทำลายก็คือเราก็ทำลาย Deadpool ได้สี่รอบและ turn สุดท้ายเราปิดด้วย Taskmaster นะครับหรือ America Chavez ก็ได้นั่นเองอ่ะหลักๆคร่าวๆก็มีประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปชม gameplay กันเลยดีกว่าก็มาเริ่มกันในตาแรกนะครับ เราเจอกับคุณไวเซนใช่ไหมไวเซนแหละมั้งเอออันนี้ยังครับตาแรกยัง Deadpool ยังไม่มานะอ่ะ Deadpool ยังไม่มา เราได้เอกอ๋อ Deadpool มาแล้วเราก็จัดการไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยลงนะ Deadpool อยู่ข้างบนก่อน เดี๋ยวเราเอา Force buff อีกทีนะ ได้อยู่กันนะ พลังมันจะได้แบบเบิ่มๆไปเลยอ๋อแล้วด่านคินทานี่เขาจะให้เป็นการ์ด symbiote ที่มีค่าได้สี่นะครับค่าได้หนึ่งก็สวยโดนทำลายง่ายๆไปเลย โอเคพูมาแล้วก็ลงคาเนตไปครับ เอางี้ดีกว่า ง่ายกว่านะ โอเคเขาไม่ลงนะ ดีและโอเคพลังหกแล้วอย่างรวดเร็ว โอ้โห เขาได้ White Tiger เราอะได้มาเรียฮิลเอาเรียกเดดพูลอีกตัวอีก เอิมไหนดีได้บ่ได้เด้เอานี่ไป เออ แล้วเราลงกับคาเน่ทำไมวะ ตัวอีกแล้ว ลืมคำนวณเลย นี่การ์ดฝั่งบนเรามากันหมดแล้วนะ เออ ไม่น่าเลย น่าทำลายนี่แหละ โอ้สิบสอง เป็นซิมเบโบ อาร์ สี่ อ่ะ โอเค แผนที่มันเลยดูน่าเล่นขึ้นเยอะนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องลงนี่ก่อน ลงโนวาก่อน ต้องลงโนวาก่อนครับ ลงเดดพูล ลง เวนอม โอเค อย่างนี้ถูกแล้ว เขาลงเป็นเลสเก่า เขาน่าจะเป็นเด็กนี่ อะไรนะ เรียกว่าอะไรว่าลืม อ๋อ เด็กชูรี่ใช่ไหม แต่เขาไม่มีนะ มีไม่ครบ โอเค เวนอมเราสิบเก้าก็โอเคแล้วครับ ตังค์ถือว่าเยอะนะ อืม อ้าว โอเค เขายอมแพ้ครับ เพราะว่าพลังเดดพูลเราแม่งโคตร โอ พี โอเคครับ ก็จบไปแล้วในตาแรก เดี๋ยวไปดูตาถัดไปกันเลยดีกว่า อ่ะ ก็มาต่อกันในเกมที่สองนะครับ เราก็มี ตัวอะไรบ้าง บีส มีฟอร์ส มีทักส์มาสเตอร์ เดดล็อกครับ แผนที่แรกเป็นแอสการ์ดนี่ โอ้โห เขาลงซีโร่ก่อน ต่อไปก็น่าจะเป็น ลิซ่าร์ด สเปซโทน ฟอร์สไปก่อน เอโบนี่มองอ่ะกว่าเมื่อกี้ โอ้ย ไม่เป็นไร เรายังมีคิวมังเกอร์เว้ย ยังดี ยังดี เอ่อ ลงตัวอะไรดีวะเนี่ย ลงบีชไปแล้วกัน ลงบีชไปก่อนครับ โอ้โห เขาลงไปสองตัว ตาดกับไททาเนีย เฮ้ย เราได้ดิ เยี่ยม เหนือความคาดหมายครับ เหนือความคาดหมาย แต่กลัวเขามีชางชีเนี่ยวะ โอเค ตอนนี้ฝั่งเราได้เปิดก่อนแน่นอนนะครับ แอสการ์ดทำให้เราได้เพิ่มนะ เราได้เราก็ให้เวนอมกินไปเลยสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Taskmaster ดูดเอา แต่เขาอาจจะใช้ชางชีก่อนก็ได้ ใช่ไหมอ๋อ ชูรี่นะครับ รอดไป รอดไป อ่ารอบนี้ กินให้ได้เยอะที่สุด เอาให้อิ่ม เวนอม บอกเลยว่าเอาให้อิ่ม นี่ อืม ยี่สิบห้า โอเคครับ แอโร่ โดนดิ อ้าว ลงวูล์ฟเวอรีนนี่ว่ะ อืม ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ อืม ก็เป็นอย่างนี้ อาจจะมีโดนต่อยกันบ้างแหละ เอ๊ะไม่รู้หรอก เอาชางชีมาต่อยแน่รู้ท่าละ ไม่ใช่โอ้ยโดนชูรี่ครับ ไม่เป็นไรชนะครับเรียบร้อย ชนะได้สวย สุดยอดแล้วไปเจอ ก็มาเจอกับคนจีนนั่นเองนะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เรามีเดดพูลเออมาอย่างนี้ดีวะสวยสวย snap เลย snap ไปเลย ชนะแน่ๆตานี้มันก็ต้องชนะแบบต่อเนื่องดีวะ รอครับ เราลงเป็นไอซ์แมน คิวมองเกอร์เราซะด้วยไม่เป็นไร เดดพูลนะ อุโมงค์ควอนตัมเหรอ ลงเดดพูลวันนี้แหละ เวนอมเอาไว้ใช้กินสัก turn สี่ ออลีนวิง เราเป็นเดดพูลนะ ตัวทำลายมาสักตัวดิ อีสเก็บเหรอ ทำลายเลยดีไหม เออ เอ๊ะถ้าเก็บมันก็ได้ใช้ฟรีอยู่นะ ก็ไม่เป็นไร โอเค เดดพูลก็คือศูนย์ เอ็น ครับลืมใช้บ้าง บาสก็ศูนย์ เอ็น โอเคเป็น Sunspot ครับเขาเปลี่ยนกัน ตัวเป็นมอโมด็อก คิวล่าอโพคาลิป มีอะไรอีกไหมสวอมโอ้โหสวอมมันเต็มแน่เลย เดดพูลเรากลับมาด้วย เอ็น ศูนย์ เราใช้บาสไปเลยครับ ศูนย์ เอ็น แล้วก็คิวมองเกอร์ปาดไปครับ อย่างนี้ไปเลย Swarm เปลี่ยนเป็น Wolverine เราบาส ย้ำอีกสักที ได้มาเป็นฟอร์สแล้วฟอร์สก็เพิ่มพลังให้กับ เดดพูลครับสวยแล้วคิวมองเกอร์ปาดเรียบร้อยฮะ โอ้โหเดดพูลพลังสิบแล้วตอนนี้เยี่ยมไปเลย กับค่า เอ็น ศูนย์ ไม่ต้องใช้ ถือว่ารอบสุดท้ายของเกมเราก็จะไม่เสียอะไรแล้วก็มีการ์ดพลังสูงๆโอ้โหบาสมาอีกแล้ว ย้ำๆ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะบาสอันนี้ถูกละ เดดพูล วูล์ฟเวอรีน เวนอมครับ ไป จัดไป ให้กินไปเลยนะ บอกว่าให้กินให้อิ่มไปเลย โอ้โห อพอคาลิป ตายละ Swarm เปลี่ยนเป็น Storm Swarm เปลี่ยนเป็น Storm อ่ะ อีกตัวหนึ่ง ไม่เปลี่ยน โอเค กลางเราเสียเปรียบอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร เวนอมพลังเราเยอะ เขาคงไม่มีชางชีมาเล่นหรอกนะ โอ้โห เดดพูลพลังยี่สิบเอาดิ อยากสู้ก็มาดิ ได้หมดอะครับ โอ้โห เล่นได้ อ่ะ เราได้ทั้งพลังเวนอม แล้วเราได้พลังเดดพูลเอ้ย เราเอาเดดพูลดิ นี่ก่อน แล้วก็นี่ก่อน ตาม ไป ชนะครับ ปิดเกม สวยๆ บอกเลยว่าแบบ ก็เดดพูลมันได้เท่านี้ มันน่าจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้ ถ้ามันเป็นด้านเดดอะนะ โอ้โห ถึงกับยอมครับ ถึงกับต้องยอม เด็กนี้มันสุดยอดจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกันในเกมที่สี่กันเลยดีกว่า อ่ะ มาต่อกันในตาสุดท้ายนั่นเองครับ เราก็มีฟอส มีบาส มีทาร์คมาสเตอร์นั่นเอง ตาบูด้วย แต่เราไม่มีตัวค่าได้สี่เล่นหรอกนะ คือเอาบาสลงไปเลย ไม่ต้องรอเดดพูลละ เดี๋ยวให้ฟอส buff พลังให้ก็ได้ เสียเวลาสักหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย เอ๊ะดูฝั่งตรงข้ามเขาจะลงอะไร คุณ อาดิซ่าเหรอ อาเดซ่า โอ้โห บาสเหมือนกัน แต่เขาน่าจะเป็น deck negative นะ น่าจะใช่ เราก็ เราก็เนียนๆลงซาบูไปกับเขาด้วย เพราะว่าเขาลงซาบูแน่ๆยังไงล่ะ ใช่ไหมไอ้หนุ่ม บอกฉันสิ อืม ไปเดียวกันเดะ ลงบ้าง สะพานไบฟอส ต้องรีบลงนะ ฟอสไปก่อนเลย โอ้โห เจบู เดดล็อก เดดล็อกดี ก็ดีอยู่นะ อืม มาลุ้นกันดีกว่าว่ารอบนี้เราจะชนะหรือเราจะแพ้แล้วแล้วแต่เขาลงคิดนานจังล่ะ ดูเราซิไม่เห็นต้องคิดเยอะหรือเปล่า เดสล็อก เจ็ดไวเปอร์โยนหินให้อีก ไม่เป็นไรเรายังมีคิวมองเกอร์ไว้ปาดได้นะ ไม่ต้องกลัว อืม พลังเท่ากันเด็ก คิวมองเกอร์ปาด โบลีนไว้นี่ ว่าหินน่ะเกะกะนะโว้ย ตรงกลางพลังเท่ากัน ความจริงลงคิวมองเกอร์แล้วเราก็ลงกลางก็ได้นะเนี่ย อีกร้อยครับเท่ากันกลาง วูล์ฟเวอรีนโอ้เขาลงเป็นเซล่า อีพลังสา คงต้องลงเป็นอเมริกาชาเวสละ โอเคครับ ยอมแพ้นะ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเดเอ้ยไม่ใช่ เด็ก Bigpool นั่นเองครับอ่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ